จะมา ตอนนี้เราจะมาล่าเจ้าสมุทรกันนะครับผมสวัสดีใครจะพาเราไปกันไปกัน ไปล่าเจ้าสมุทรกัน เจ็บ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมตอนนี้กำลังนำทางกันไปอยู่ อย่าเรียกพวกเราว่าหมาหมู่นะครับผมเราเรียกว่าผู้ผดุงความยุติธรรมนะครับผม ขอบคุณครับผมให้โอกาสตอบครั้งสุดท้ายนะครับผมที่มาไว้อ๋อเมื่อกี้ถามอะไรพี่เหรอครับ <laughs> พี่ไม่เห็น ขอบคุณนะครับขอบคุณนะมาแลกกันได้นะครับแลกกันได้นะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือไปเพื่อที่จะไปล่าเจ้าสมุทรกัน โดยที่มี ลูฟี่เป็นคนขับเรือเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนตกเรือรอก่อน รอก่อนพ่อหนุ่ม รอพี่ก่อน ตอนนี้เรานั่งเรือไปล่าเจ้าสมุทรกันอย่างคืนเครงโดยมีกลุ่ม นักล่าโจรสลัดไว้กระเตาะทั้งสอง เซิร์ฟเต็มอีกแล้วเหรอครับพี่ป้อมกับของเพื่อนกับการล่าผีเสื้อสมุทร <laughs> เดี๋ยวตั้งชื่ออย่างนั้นเลยนะ <laughs> ตั้งชื่อคลิปไว้อย่างนั้นเลยนะ ตอนนี้เรากำลังวนเวียนกับพื้นที่งุบๆอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนที่ยืนอยู่บนหัวเรืออย่างมั่นใจนั่นคือเอก <laughs> มีการชนเรือกันเกิดขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังวนเวียนอู้มีเรือเอสตามมาด้วย ฉันจะเป็นราคาโทรศัพท์ไว้อะไรเลย <laughs> ตอนนี้เรือมีความเสียหายอย่างหนักเรือกำลังจะจมในไม่ช้านี้ เราอาจจะต้องสละเรือในที่สุด พี่ครับพี่ครับระวังฝนมากมากพี่พยนะครับผมเตือนฝนถาวรให้พี่หนึ่งผล คืออะไรเหรือ ตอนนี้เรือเรากำลังจะพังแล้วในไม่ช้านี้ <laughs> ทรงของเรืออาจจะจมในไม่ช้า โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกัน เอ๊ะ อ๋อมีผลไม้ใหม่มาแล้วอู้ดีจัง ท้องทะเลอันเงียบสงบซึ่งไม่มีเจ้าสมุทรโผล่มาเลย ขอโทษครับพี่เผลอหลับไปครับเมื่อกี้นี้พี่เผลอหลับไปเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี่ครับ20 นาทีครับ เรือจะล่มแล้วเรือจะล่มแล้ว เรือจะพังแล้วทุกคน ทุกคนใจเย็นทุกคนกำลังจะพังเรือ อะเดะ อะเดะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าสมุทรเราวันนี้เราอาจจะไม่เจอเจ้าสมุทรนะครับผม <laughs> ไม่ได้หักโหมจ้าเมื่อกี้เผลอ ง่วงไปนิดนึงก็เลยหลับไปไม่ได้หักโหมเลย ดูท้องฟ้านั่นสิ ไม่มีเจ้าสมุทรโผล่มาเลยสักนิดเดียว เจ็บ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  อากาศนี้มันเป็นอากาศที่แปรปรวนจริงๆ โอ้เดี๋ยวไปนึงค่อยไปดูก็ได้ครับไม่รีบครับ อ๋อลืมรับนี่เอง ค่อยๆปั้นก็ได้ครับปั้นไปด้วยกันเซิร์ฟเต็มนะเซิร์ฟน่าจะเต็มแล้วนะ เมื่อกี้มีคนบอกเซิร์ฟเต็มแล้ว เซิร์ฟยังไม่เต็มเอ้ยเดี๋ยวเต็มแล้วนี่หว่าใช่ใช่เต็มแล้ว เรือของลูฟี่จะพังแล้วในไม่ช้านี้ หน้าเกมไม่ชัดเหรอครับ บอกได้นะครับ เออชอบชอบชอบ การล่าผีเสื้อสมุทรของเขาจะสำเร็จหรือไม่ และเขาจะตายไหมผองเพื่อนของเขาจะรอดหรือไม่ ปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นเจ้าสมุทรโผล่มาสักตัวเดียวเลยนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมฉันโดดขึ้นเรือไม่ได้ มาเล่นด้วยกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้นะ แอดเข้ามาได้ครับณเวลาปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นเจ้าสมุทรสักตัวเดียว โอ้สาวน้อยดูนั่นสิท้องฟ้าอันแสนสงบซึ่งไม่มี เจ้าสมุทรเลย โอ้ เรือเท่เรือเท่ นี่คือกลุ่ม <laughs> นี่คือกลุ่มกองเรือ ที่กำลังหาปูหาปลากันอยู่ <laughs> เฮ้ยเท่เท่เท่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอามาเรียงกันเอามาเรียงกันเดี๋ยวถ่ายรูปลงไว้ ขอฝั่งขวานิดนึงครับเดี๋ยวนะขอซูมก่อน อยู่ขวามือพี่อีกนิดนึง โอเคพร้อมยังเดี๋ยวนะ <laughs> อย่าเพิ่งขับเรือหนีสิ มันคือผีเสื้อสมุทร โอเคครับทุกคนพร้อมนะใครพร้อมยังครับเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีถอยเรือเฮ้ยชอบชอบมีถอยเรือด้วยชอบ พร้อมนะเดี๋ยวนะกำลังกระดึบอยู่โอเคโอเคนิ่งละโอเคหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอยสิกำลังตายอย่าเพิ่ง โอเคนะหนึ่งสองสามโอเคอันนี้จะเอาลงไปรูป cover นะครับ ไหนมาแล้วไหนอะไหนอะไหนอะ ไหนอะไหนอะ ไหนมาแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น ไหนว่า หืม คือพี่ยังไม่เห็นอะไรเลยมาแล้ว ใจเย็นนะครับก่อนนะพี่อ่านทุกข้อความนะครับพี่อ่านทุกๆข้อความเลยนะครับใจเย็นๆนะ พี่ตอบไม่ทันจริงๆนะครับมันในนี่สวัสดีครับสหภาพเวโซเนียครับ ข้อความมันเด้งขึ้นนะครับพี่ตอบไม่ทันจริงๆนะ ใจเย็นๆนะครับ ช่างเป็นเรื่องที่เปลี่ยวเหงาจริงๆเจ้าสมุทรไม่มีเดี๋ยวนะ ดูใต้น้ำนั่นสิ <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ในใต้น้ำนั่นเลย พี่ครับเดี๋ยวพี่ไปคาเฟ่แล้วพี่เดี๋ยวพี่ไปดูตรงคนซื้อผลไม้หน่อยได้ไหมครับได้ครับผมสุ่มเดิมให้พี่ไปแล้วครับไม่รู้ว่าได้ผลอะไรได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยมาเล่นด้วยกันได้ครับทำอะไรครับพี่กำลังล่าเจ้าสมุทรอยู่ครับซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมนะครับ ตอนนี้เราขับเรือเล่นกันอยู่นะครับ หาเจ้าสมุทร พี่ครับอะไรเกิดก่อนไดโนเสาร์ ต้องเป็น ไดโนสุกแน่นอน <laughs> มุกนี้น่าจะไม่ผ่าน มันช่างเปลี่ยวว้างเหลือเกิน เฮ้ยโอ้มันมาแล้วมันมาเร็ว ทุกคนมันมาเร็วทุกคนมันมาเร็ว เดี๋ยวแล้วฉันต่อยไปไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงแรงอุ้ยแรงแรงแรงนี่หว่า เดี๋ยว ต่อยไปไหนวะ โอ้ปล่อยลำแสงได้ปล่อยลำแสงได้เท่เท่เท่ หู หูหูเดี๋ยวทำไมจมน้ำเดี๋ยวทำไมล่วงน้ำเดี๋ยว เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ เย้ขอบคุณทุกคนมากครับ เรามาถ่ายรูปกันหน่อยมีใครอยู่แถวนี้บ้างมาถ่ายรูปกัน เรารอดกันไหมเนี่ยทุกคน ดูทรงแล้วเหมือนจะมีคนตาย เย้ขอบคุณทุกคนมาก เอาเจ้าทะเลปลอมเหรอ สวัสดีครับจิรวัตรครับ นี่ยังไม่ใช่ตัวจริงเหรอเนี่ย อ๋อ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แป๊บนึงนะเรียบร้อยตอน